ไส้ตัน ดูตำนะครับไส้ตัน อืม กราบสวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องกินอาหารแบบบ้านๆอีกเช่นเคยนะครับวันนี้น้องก็มีเมนูมานำเสนอนะครับเป็นตำนะครับ ตำไส้นะครับไส้ตันนะครับวันนี้ก็มีเมนูตำ ไส้ตันมานำเสนอนะครับนี่น้องตำมาเรียบร้อยนะครับมาครับกินข้าวนะครับวันนี้เพิ่งจะ เลิกงานมานะครับนี่ไส้ตันนะครับ ตำเผ็ดๆนะครับ นี่ครับสวย อืม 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 อร่อยครับ อืม ไส้ตัน วันนี้เมนูตำนะครับไส้ตัน อืม อืม ตำเผ็ดๆนะครับ อืม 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 อร่อยครับไส้ตันนะ เอาเอามาต้มเลยเหรอเอามาตำอะ อร่อย อืม อืม สุดยอด อืม